สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft โอ้นะครับ เข้าแมปผมเลย โอเค นี่คือหมู่บ้าน NPC นะครับ แล้วก็มีโกเลมอีกนิดเดียวNPC อีกนิดหน่อยเนี่ยผมเพิ่มเข้าไปนิดเดียวดูดิ ก็ เต็มบ้าน ก็อัดเป็นบางครั้งครับบางครั้งนะครับ เห็นปะ โอ้ ไม่รู้ ซี่ ช่างแม่งครับ แล้วก็ จะมารีวิวอันนี้เอ้ยลิสปีเลยเรา ไม่มั้งออกมาแล้ว จะโดนแผดเผาอย่างมันโกเลมก็จะไป จุ่มจาม อ่ะฮะ นี่คืออันใหม่นะครับ ประตูนะครับดูนะ เฮ้ย เดินเข้าออกได้แล้วไม่ต้องใช้วงจรอะไรเลย นะครับ มีคนหลายคนรีวิวไปแล้วแล้วผมก็จะมารีวิวตามไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นี่ Jungle Biome นะครับ มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยดู ไอ้ยะ ไงอะ สวยมาก สุดยอดจริงครับ นี่ Jungle Biome นะฮะ สวยมากๆ สวย แล้วก็ มีอะไรมากมายครับ นี่เนี่ย เช่นนี่กาฟิลนี่ แมว จับมาจากที่นี่แต่มันจะหายากหน่อยนะครับ ซึ่งตัวเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะปลา ต้องใช้ปลาในการจับ แล้วก็ใช้ความนิ่งฮะ หนึ่ง สอง เอ้ย จุ๊บปุ๊บปุ๊บ นิ่ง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  ช้าช้า เฮ้ย นี่วิ่งเดี๋ยวมันนะ ต้องอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้าอยู่ไม่นิ่งๆ มันจะวิ่งไปครับ กดปลาให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชี้นี่ ได้แมวแล้ว ก็จะมีแมวหลากสีไปนะครับ และนี่ก็คือบล็อกใหม่ นะครับ ถ้าอยากให้มีลูกก็เอาแมว2ตัวมาให้ปลาเป็นรูปหัวใจปุ๊บมันก็จะกินอย่างเช่นนี้หัวใจ เนี่ยเป็นอย่างนี้2ตัวมันก็จะจุ่ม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 กันนะครับ นี่ก็บล็อกใหม่ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ และมีอีกบล็อกหนึ่งครับ เป็นบล็อกไฟเหมือนกันนะครับ นี่ จะมีครับ ปุ๊บ เป็นไงอ่ะ เปิดปิดไฟได้นะ มันก็สะดวกไปอีกทางนะครับ แบบ ไม่ต้องใช้วงจรอะไรเลย นะ นี่ด้วย อันนี้บันไดครับ บันไดสามารถกลับหัวกลับหางได้ ไม่เชื่อแล้วเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บกลับหัวไม่ได้ เป็นอะไรก็ไม่รู้กาก แต่นี่ครับ ปึ๊บ อุ้ย ผิด เฮ้ยเป็นไงอะสวยอะ สวยจริงฮะสวยสวย ใช้ได้เลย นี่ก็ทำเป็นหน้าต่างฮะ แล้วก็อะไรประมาณนี้นะ ใช้ได้นะใส่ได้สวยๆจริงๆแล้วก็มีอะไรใหม่นะ ขวดปั๊มเวลแล้วก็อันนี้ โอ้โหอัพกันมันนะวันนี้แล้วก็เป็นไอเทมใหม่กันนะปุ๊บจุดเป็นไฟแทน มันใช้กับอันนี้ได้ครับ นี่ดู ต้องการอะไรวะ อันนี้ ดูสังเกตนะยิ่งที่ยิงธนูมันจะเป็นแบบใหม่เลยนะครับมัน ไม่ใช่แบบเดิมแล้วมันเทพกว่าเดิมนะครับอะไรประมาณนี้ นะลองเล่นดู ปึ๊บเอ้ยอย่างนี้ป่าวะ เอ้ยอย่างนี้ถูกแล้ว นี่ครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป อันนี้จริงคลิปนี้ผมเฟลไปหลายรอบแล้ว ไม่รู้เพราะอะไรกันนะฮะลองทำใหม่ๆดู หาดูครับจริงๆ พรึบ เป็นไงอะ เจ๋งเจ๋งไหมล่ะครับเจ๋งไหม นี่ไง โอ้โหกระสุนแม่งโคตรไก่อะ เฮ้ยมึงติดป่าไบโอมเลยเหรอไม่ดีนะครับไม่ดี โอ้โหเชี่ยแม่งติดโคตรไกลเหมือน <laughs> ไม่ติดไกลไปไหนวะเนี่ย ไอ้บ้าโอ้ยตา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 ย โอ้ยโอ้ย ตบ ฟาก โอเค ก็มีวันนี้ป่าก็แบบได้สวยๆเหมือนเดิมนะมีแมวป่ามีอะไรบ้าง ถ้ามีลิงมันจะดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้นี่ครับสามารถปีนได้ NPC ก็สามารถมีลูกได้นะนี่แต่วันปีนได้ นะครับ นะ โอเค แล้วก็ มีอะไรวะมีอะไรต่อ ซอมบี้ทุบประตูได้ไปแล้ว โอเค ก็ หลักๆก็ที่ผมรู้มาก็มีอยู่แค่นี้หรือว่าผมลืมไปสักอย่างนี่แหละ ก็ถ้าลืมแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเค ทางนั้นก็จะไปลองไปดูรูป NPC ว่ามีหรือเปล่านะเมื่อก่อนผมเคยเห็นมันด้วย แบบมันกำลังแบบ เป็นรูปหัวใจปุ๊บเนี่ยยืนคุยอะไรยืนคุยอะไรเนี่ย หัวร้อนเหมือนกันเลยเนี่ย เฮ้ยวันนี้พวกเป็นไงบ้าง อ้าว มองหน้าเดี๋ยวก็โดนหรอกโธ่ ตรงนี้ต้องมีลูกไหมเหรอวะ แมวพ่ออะ นี่ลูกหูน่ารักลูกหมอลูกหมอนี่นี่นี่ <laughs> เอ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยสวัสดีเพื่อนไงไงไง เห็นไหมครับเนี่ยลูก NPC ตัวเล็กๆน่ารักเห็นไหม เหมือนมันเกิดมามันก็วิ่งได้เลยนะมันจะโหดไปไหนกันเนี่ยประมาณนี้วิ่งเร็วด้วยนะ ใช่ใช่ ก็โกเลมผมก็อันนี้จริงมันไม่มีหรอกผมเพิ่มมันเป็นสิบสิบตัวเลยฮะ หมู่บ้านก็เลยคึกคักโกไอ ABC ผมเพิ่มมันเป็นโอ้โหนับไม่ถ้วนอย่านับเลยเดี๋ยวผม โอเคก็ ขอจบการ cast เกม Minecraft แค่นี้ครับ โอเค พบกันวันหน้าครับ บ๊ายบาย